สีแดงวางบอลมาส่งมาให้มาเจ้าเตี้ยได้บอลเจ้าเตี้ยได้บอล โอ้ยโก้โอ้ยโก้โอ้ยโก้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  โอ้โห ยังเขาเรียกว่ายังไม่จุดไฟครับแม่ติดไปแล้วครับ1-0ครับโอ้โห สีเหลืองครับนำก่อนไปแล้วครับ เวลายังมีครับสำหรับสีเหลืองครับสีแดงครับเอาละครับพี่น้อง โอ้โหลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ ลองดูผู้สินครับผู้สินวันนี้นะครับ ฟีฟ่านะครับ ผู้ไทยนะครับ นักกีฬาอาวุโสของเราครับสัญญาณมาแล้วสีเหลืองวางยาวๆติดมาที่ผู้เล่นครับผู้เล่นสีแดงทำไงล็อกจึงลงไม่อยู่ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านไปไหมผ่านไม่ผ่านเอาไงเอาไงมาแล้วมาที่แดนกลางทำไงเจ้าเตี้ยใครไหมฝากของหนึ่งครั้งล็อกหนึ่งทีส่งมาสีแดงเก็บบอลได้น้องขาเล่นมาแล้วมองหน้ากันมองแล้วมาแล้วอาชีพมาแล้วมาแล้วสีแดงใช่เลยมาแล้วมาแล้วส่งมาแล้วเก็บยิงโอ้ โกลิโก้โกลิโก้โกลิโก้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  ยิงออกไปอีกหนึ่งลูกครับเป็น2-0ครับโอ้ย